คอนเทนต์จากเงิน
ดูสิทุกคน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
อันนี้คือยังไม่มีน้ำนะคะ เดี๋ยวยังไม่มีน้ำวะสันยังไม่มีตอน
โอ้
ยังไม่มีตอน
ย
อะไรพู
ขายย่า
ก่อนจะบิว
ล้อมวงหม้อล้อมหม้อ
แล้วหม้อ
รอหม้อ
ไม่ใช่ล้อมประเทศนะทุกคนล้อมหม้อ
เป็นอะไรกินวันนี้
อ่ารอหม้อนะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซีท่านนะคะ
ล้อมหม้อพร้อมตี
ดู
เดี๋ยว
หม้อ
นะฮะ
คนเรื่องรอหน่อย
ล้อหม้อนะ
ทุกคนใส่เสื้อส้มอ่องต่องอ่างตัง
เดี๋ยวทางนี้
อะไร
แต่คน
เสือ
อะไรอะนะ
นี้คนนี้ไม่ได้อยู่ในทีมนี่
วันนี้เราทำ
เป็นอะไรวันนี้
เนี่ย คนนี้ไม่ได้อยู่ในทีม
ฮะ
คือต้องดูคลิป
อ่ะเพราะอะไรทำไมเสือจังใส่ชุดสีเทาเอา
ให้มันต่อเนื่องทุกคนดูไทเกอร์โอมก่อนแล้วก็มาดูป้าแตน
ไม่ได้ซักผ้า
Channel นะคะจะรู้ว่าทำน้ำยาขนมจีนทุกคน
ไปซักผ้าแล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
โดนยึดสี่ถังอยู่คนเดียวโดย
ขั้นตอนแรกไปที่ไทเกอร์โอมแล้วนะคะทุกคน
โดนยึดสี่
ป้าแตน Channel เป็น
อ่า
พัน
ขั้นตอน
นะ
โมโหเลยใช่ไหม
พร้อมกินพร้อมกิน
โอ้โห
โมโหเลยใช่ไหม
ทำกันเลยดีกว่า
เบื้องหลังนะคะน่าสลด
เออ
มา
เลย
จ้ะ
อ่ะ
ลุย ไปเสือ
ให้ฉัน
ลุย
ถือ
หน่อย
เอา
ลุย เสือถือ
ถือให้ฉันด้วย
เออนั่นแหละ
อันนี้ใส่อะไรไปบ้างแล้ว
ยังไม่ได้กดนะคะอย่าให้อย่าให้ฉันดำมาก
อ่ะ
ใส่อะไรคะรักปูดง
นะ ให้ฉันขาวหน่อย
เสือมาทางนี้เสือมาทางนี้
ปูกินปูรัก
ถ้าให้
หนึ่ง
ปูดงปู
ถ้าให้ฉันดำมากฉันจะไม่ทำให้กินนะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่
เออเออมาทางนี้มาทางนี้
มา
ห้าหกเริ่ม
คุกเข่าก่อนว่าเราเป็นคนไทย
อืม
อืม
อ้าวลืมต้มปลาใส่บ่
อืม อืมต้มปลาอยู่ในโคกแล้วป่ะ
ทุกคน
หอมห่วยห่วย
หอมห่วยห่วย
มันหอมมาหาป้านะทุกคน
อืม
หอมห่วยห่วย
แล้วก็ตำกันเสร็จแล้วนะคะโดยฝีมือป้า ดูในคลิป
เดี๋ยวไปเอาหม้อมาชิมอีก
ไทเกอร์โอมได้เลย ป้าตำ
ป้าตำแน่ๆ
ป้าตำ ไปเลย
ใส่เลยใส่ลงไป
ครับ
อย่างเข้มข้น
ยะ ป้า ดีลาหน่อย
อุ้ยเรายังไม่ทำคลิปไปหาผักมากินกับขนมจีนเลยนะเนี่ย
ผัก
นี่ไงมันเลยผัก
ฮะทำหรือยัง ต้องไปหาขโมยผักมาแล้วเรา
ยัง ลงไป
ผมไปเดินเก็บผัก
โอ้โห
อะไร
ใครตำมาเนี่ย
เดี๋ยวแหละป้าไม่เป็นไร
ไหนบอกว่าป้าตำ
ไม่เป็นไร
ฮะ
ป้าตำ
เออใครตำ
ถ้าเจออย่างเงี้ยไม่ใช่ป้าแล้ว
เมื่อกี้ได้ยิน
ใส่ไปเลย
ขายเป็นแผ่นอยู่เลย
ใส่ไปเลยแบบนั้นเลยน้ำยา
มันตำไม่ได้
โอ้โห
ปลา
ใครตำ
ใส่
มันจะหอม
ใส่เลย
ป้า
ข่าไหมเนี่ย
เออหอมหอมหอม
สมุนไพร
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไอ้ปุ๊ตำเลย
เจอจังๆเลยมาเป็นตอนตอน
เออ
ทุกคนแล้วจะตักออกทำไมข่า
มาแล้ว
แล้วตักข่าออกทำไมวะเนี่ย ตักข่าไปตำแต่ข่าไม่ร้าวเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่ามันไม่แหลกนะมันไม่ร้าวเลยนะข่าน่ะมันยังเป็นแผ่นแบบ
เอาใส่ลงไป
ไม่สะเทือนอะไรเลย
เหมือนเดิมเลย
สูง
อ่ะ
สงสัยตำไปคุยไปกับป้าไทยบ้าน
เขาเอาไว้ให้เคี้ยวขาป้า
เอาใส่ลงไป
เพลินเลย อื
เอาไว้ให้เคี้ยว
ม
อืม
อืมน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าทุกคน
โอ้ยเหมือนแม่ค้าเลย อาจารย์เท่าไหร่คะ
เราไม่ขายเพราะเราไม่กล้าขาย
มันอร่อยเกิน
มันอร่อยเกิน
มันอร่อยเกิน อ่ะ
ขายเนี่ยใช่ไหม
อืม
ขนาดเสียบยังไม่ละเอียดเลยอ่ะ
ขาอ่อน ขาอ่อนกิน
เออขาอ่อนกินได้
ขาอ่อน
กินได้
ขาอ่อนเหมือนหญ้าอ่อนหรือเปล่า
อืม
ขาอ่อนรสชาติจะเหมือนหญ้าอ่อนหรือเปล่าเราต้องรอทุกคนเพราะว่าไม่ใช่เตาแก๊สนะ
แต่ดูแต่พริกกันสิลอยอ่องล่อง
พริกก็ยังเป็นพริกอยู่
มาก
ให้ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆสิ
ไม่เป็นไรเรากินกับขนมจีนได้พริกอ่ะ
เออ
แมน
เออ
พริกลอยอ่องล่อง
กัดเลยกัดเลย
แต่ขาเราจะไม่กัดนะ
อะ
อืม
เคี้ยวเลย
เคี้ยว
มันยังไม่ฟด
เอาโอ้ชิมอีกแล้วชิมอีกแล้ว
ใช้ถ่านอีกไหม มันเดือดแล้ว
อืมแค่ชิมนี่ก็อิ่มแล้ว
ขาดอะไรมั่งไม่ขาดเลย
ขาดอะไร
ขัดประเดก
ขาดสิเพราะว่าเราเติม
รสชาติมันออกขม นัวแล้ว
ฮะ
น้ำ
นัวแล้วบ่
โอขม
ปลาร้าขมหรือเปล่า
ไม่ใช่ปลาร้าขมแต่กระชายเยอะ
กระทายเยอะ
โอ้ถ้าใส่
อ๋อถ้ากระชายเยอะมันจะขมเหรอ
มันจะขมเหรอ
กระชายเยอะ
อืม
ไม่เป็นไรขมนิดหน่อย
อืม อืม
อืมหวานเป็นลมขมเป็นยา
ขม ขมสมุนไพร
เออ
อืมสมุนไพร
เดี๋ยวเนื้อปลามัน
แต่ความนัวนี่ได้เลยนะเนี่ย
กระผุขึ้นมา
อืม
หอมไปถึงท้ายทุ่งนู่น
นั่น
มื
โอ
ก็เลยต้องเด
เอิอ
นตามกลิ่นมา
้ ดูป้าดูป้าทำ
แล้วจาก
อันนี้ก็เกินไป
เออ
แล้วอยู่ตรงไหน
ถ่ายทุ่ง
ตรงโน้น
นู่น
เออ
ไปหาเห็ด
ลมพัดมาทางนี้
อ่ะ
เออ
ลมเห็นไหมเนี่ยลมพัดมาทางนี้เลยเนี่ยมาทางหน้าปูเนี่ย
เห็นเห็นลมไหมเห็นลมไหม
เห็น
เจ้า
แล้วมันไป
นี่นี่มันก็ไป
ว่าอยู่
ท้ายทุ่งไง
นี่มันไปมันไปมันไปนะมันไปทั่วทีปได้
เจ้าว่าอยู่เหนือลม ให้ดู
อ่าไม่ยอมอีกไม่ยอมอีก
อันนี้เป็นเคล็ดลับความอร่อย
อ่าใส่
หลับตา
ต้องบางต้อง
ตาตา
หนึ่ง
ทุกคน
บาง
เอฟซี
สอง
หลับตา
พี่ตาปิด
สาม
เออ
ตั้ม
เกลือ
ใส่ใส่ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บยาก
อ้าว บอกให้หลับตาแล้วมากงมากาอะไรแถวนี้เนี่ย เรียกตั้งบอก
อันนี้เราก็จะกินควบมื้อบ่ายมื้อเย็น
อืม ป้าเดี๋ยวหนูไปเอาขนมจีนเออน้ำยามากินอีกเด้อ
ฮะนี่ยังไม่เข็ดใช่ไหม
ในเมื่อกี้บอกเผื่อเย็นสามคาบในถ้วยเดียว
ไม่ก็มันหอมไงน้ำยาหม้อนี้มันหอม
เออเนาะมันหอมเนาะแอนเนาะ
มันก็ชวนอยากกินอีกเลย
เออมากินได้สักเนี่ยสักหยดสองหยดเนี่ย
เออ อืม
กินได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม
อืม
หลับตา
ไม่ได้กินปลากินแต่น้ำ
ไม่ใช่ไปเอาน้ำยาเจมากินอีก
เอาเลยตามสบาย
อืม
แอน
น้ำยาที่สุดก็กินได้เลยนะเนี่ย
แอนก็ไม่ได้กินต่อนมันกินแต่น้ำมันไง
ใช่กินเลย
อืม
อุ้ยต้นหอมเราหั่นหรือยัง
ปลาร้า
ยัง
ยังไม่หั่น
ก็รู้
ป้าก็หั่นใส่เลยชวบชวบชวบ
เอ๊ะช่องนี้เขาส่องเออเขาเขาส่องใครนี่
แต่ตอนนี้ก็
แซ่บมากเลยพี่จะไหน
ส่งอยู่มันมันเห็นอันนี้
ทำไมภาพย่ามันเป็นอย่างเงี้ย
มันเห็นอันนี้มันเห็น
คือถ้าอยากจะแบบว่า
มัน
ก็ก็เลยแบบ
จริงๆถ้าเขา
ขาวใช่ไหม
เออมัน
ทำขายอ่ะอันนี้
อืมมัน
มันต้องปรับ
พอดีนะ
ขาว
แสง
อืม
น้ำยาป่าตามงานตามอะไรอย่างเงี้ย
นิดหน่อย
ปรับแสงแบบเลย
แต่ถ้า
อืม
บางคนแบบเอออยากจะให้มันนัวกว่านี้ก็
มันขาวไง
มา
อันนี้เราจะใส่ตอนไหนอะ
มีน้ำมีน้ำปลาค่ะหืมแต่ตอนนี้แหละ
พอ
ชิมก่อน
อ่ะมันไม่ล็อกละ
อืมมัน
มามันขาวเกินมา
หอมแล้วล้างแล้วนะ
มันเป็นยังมันค่ะ
ทำได้ไหมเราจะไม่ตัดราก
ใครกับมันมืดยังไม่ล็อก
แต่ไม่ได้ตัดราก
อืม
เดี๋ยวหอมมันจะงั้น
อ้าว
นี่แหละนี่แหละ
อย่าเพิ่งใส่ผัก
หอมมาใส่สุดท้าย
ยังยังไม่ได้ใส่อันนั้นนะ
ไม่ไม่ใส่หัวมันก่อน
ใส่ยัง
เขาตัดราก
เราไม่ได้ใส่หาง
อ๋
เขาตัดราก
มัน
อ
กลัวย่าอาชีไม่ได้กินลูกชิ้นปลา
ใส่หัวมัน
ทำไมอ่ะ
อ๋
ยังไม่ได้ใส่ลูกชิ้น
ก่อน
อต้องใส่ลูกชิ้นปลาด้วย
ปลาถ้าใส่ลูกชิ้นก่อน
หัวเพราะว่าหัวมันจะใหญ่ไงต้องใส่หัวมันก่อนให้มันสุก
อืม
หางมันค่อยใส่ทีหลัง หอมนะยิ่งใส่ยิ่งหอม
อืม
แอบส่องดูในหม้อสิ
หอมมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องแอบส่งเลย
ว่า
แอบส่องดูหม้อสิโอ้โห
เอาหมดเลยไว้ไว้มันก็เน่า
ใช่เอาหมดเลยจุ่มมันไว้ทำไม
กลิ่นหอมลอยละล่องออกมา
อีกแล้ว
ลอยแล้วลองเองไหม
ป้าดาจะอยู่ในฝันหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกำลังอยู่ในนวนิยายยังไงไม่รู้เจ้า
กินยาเยอะหรือเปล่าเนี่ยฮะ
หมอ
กินยา
ดาด้าน
ให้ยาจะผิดชองหรือเปล่าเนี่ย
กินยาเกินขนาด
ฮะเป็นโรคหัวใจหมอให้ยาโรค
กินยา
มาหรือเปล่าโรคเพ้อฝันน่ะ
กินยา
ไม่บางทีก็อาจจะกินเกินบางทีก็
กินยาผิดซอง
ฮะ
อาจจะกินขาด
ก็เลยออกมาแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวก็ทำบ้านพักคนชราพวกเจ้า
บางทีกินแล้วก็โอ๊ยลืมว่ากินอีก
เสียบไว้เลยนะ ในครกนั่นแหละเออ
ก็ยังว่าอยู่
สีสันสีสัน
ลูกชิ้นปลา
เอาลูกชิ้นปลาเทลงไป
หรือว่ามันใส่ตะไคร้มากเกินไปแล้วขมแต่ขมไม่มากหรอก
จากสมุนไพร
ถ้าใช่นั่นแหละ
อืม
กระชายกระชายไม่ได้ตะไคร้
เอามากี่ถุงเนี่ย
สอง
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 เสร็จเลย พวกเจ้าเนี่ย
นั่น ค่อยบอกแล้ว
ว่าจะเอามาทำไอ้
ย่าบอกใส่โลด
สุกี้ค่อยจะกิน
ซุกี้
อืม
อืม
ใส่เลยใส่เยอะแซ่บเยอะ
แต่เยอะซุกี้เขาจะกินอะไรเนี่ย
ซื้อเอาไหม
วันนี้กิน
เชื่อไหม
โอ้โห
ย่าบอกวันนี้กินไอ้อะไรนะกินขนมจีนแล้ว
ป้าลงทุนทั้งนั้น
ขนมจีน
ไม่ต้องกินสุกี้
วะ
อืม
ยาชีต้องแบบ
กินนม กินขนมจีนแล้วไม่ต้องกินสุกี้
อืม
ถ้าขนมจีนถ้าถ้าลูกชิ้นปลาไม่หมดเนี่ยเราจะโดนเจ้า
เออค่อยจะกินเลย
อืม
เบอร์เขาจะกินเลยเพิ่นวะ
ลูกชิ้น แต่กลัวเผ็ดกลัวกลัวค่ะ
ค่อยจะกินเลยเอฟซี โทรมาย่าชีจะทำขนมจีนนะอย่ากินนะ
ไม่ให้กิน
แล้วแกบอกว่าจะกินเลยดูดูมาดูแกมาดูแกจะเชื่อ เอฟ ซี เลยว่าแกจะ เชื่อท้องแก
แกจะชิมน้ำมันถ้ามันเผ็ด
เอา ถ้ามันเผ็ดก็กินไม่ได้ถ้ามันไม่เผ็ดก็กิน
นาน
พริกก็ใส่ตั้งสามกิโล
โอ้ยมันกินไม่ได้
ทีนี้ ทีนี้เจ้าก็ล้างลูกชิ้นปลากินเอา
อืม เออล้างเอา
สงสัยจะใช่แบบนั้นล่ะ สงสัยจะ
ย่า
จะเคยจะเคยบอก
ได้ล้างกิน
ย่ากินน้ำยาเจไหม
สมัยฮะเคยหรือเปล่าเวลาสมัยเป็นเด็กน่ะแม่ดูให้
ยาเจไหมไม่เป็น
เออ
พวกค่อยทุกคนดูให้ได้หมดเลยนะ
ไม่เป็น
<laughs> ดูนะยากกิน
ก็บ้าก็สิล่างเอา
เออ ดูให้ย่าชิ
อืม
พูดแล้วนะปูเนาะ
ย่าบอกย่าบอกไม่กินหรอกไปเอาไปล้างดีกว่า
โอ้แซ่บเลยเนี่ยแซ่บเลย
เอาละ บ่ละสามกิโลมันก็เผ็ดแล้วเนาะ
รสชาตินี่แหละแซ่บเลย
อุ้ยยะ
แซ่บเลย
น้ำยาป่ามันต้องพริกเยอะ
นี่แกจับใส่อย่างนี้เลยนี่
เออนั่นแหละมัน
ต้องพริก
เออ
ไม่ได้แล้ว
เยอะหอมแล้วนี่ทุกคน
มันต้องเผ็ดนะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้
ไม่รสชาตินี่แซ่บแล้ว
อ่ะ
อืม
ยาใส่สักนิดหนึ่งก็ได้
อืม
อืม
โอ้ยมีเผ็ดประเต็นละเออแซ่บเลย
สูตรนี่นัวแล้ว
อืมสำเลอ
เออ
ห้ามใส่น้ำปลานะโอ้ห้ามใส่น้ำตาล
อืม
อืม
โอ้ยจะเกลืออีกแล้ว
จะคือ
จริงมันนัวแล้วแหละ
มันต้องเค็มๆนัวๆได้เผื่อใส่เส้น
เอาแล้ว อ่าอย่าลืมใส่
ขี้มือค่อยลงไปค่อยล้าง
อย่าลืมจิบใส่ลิ้นตัวเองด้วยนิด
อ่า
แต่อร่อยแล้วใส่หอมก็คือได้กินเลย
นึง
เอาปิดฝาไว้จะข้าว
อ้าวปิดฝาไว้ก่อน
คือใบหอมเราใส่ตอนที่เราจะกินเลยก็ได้ปรุงหม้อแล้วก็ได้
อ่าปิดก่อนเดี๋ยวมารอตอนเดือดต่อไป
ว้าว
โอ้
เป่าควันอีก
ย
อะไรนี่
โอ้เอาไหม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 มาหนึ่งสองสาม
ถ่านมัน ถ่านมันไม่ติด
stop บ่
บุ๊บพุ่ง
มันหมดแล้วเปิดทีเดียวมันหมด
stop ไว้แล้ว
เพราะขาบักหรอก
ไป เดี๋ยวรอ
ลืมเปิดเน็ตมันมันนานเสร็จจังเลยวะ
โอ้ยอยู่
เนี่ยได้เน็ตไม่ได้เปิด ฮะเปิดไหมป้ายัง โหดูส่องดูทุกคน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ลูกชิ้นปลาลอยละล่องเลยบ่
อือหือลูกชิ้นเต็มหม้อ
โอ้ย
อุ้ยเราไปเอาภาพก่อนปะ
มันน่ากินมากเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่
เอาลูกชิ้นลอย เดี๋ยวเดี๋ยวภาพนิ่ง
แต่เหมือนลูกชิ้นปลายังติดกันอยู่นะเนี่ย แต่มันก็คือเดี๋ยวมันก็สุกแล้วแหละ
ก็มันยังบ่ทันได้ เดี๋ยวถ้าน้ำมันเดือดจัดๆมันจะแตกออกจากกัน
ลูกชิ้นปลาเนี่ยปลาปักเป้าหรือปลาอะไรเนี่ย
ปลาปักเป้าว่าซั่นว่ะ
ทำน้ำยายังว่าประหลาดแล้ว ต่อไปจะมีอะไรประหลาดอีกหรือเปล่าเนี่ย
ทำไปชิมไป
โอ้
อร่อยแซ่บเวอร์
มันอร่อยมากเลยนะแบบนี้เขากินได้ตลอดเลยแต่เขากินทีละจับนะ กินเหมือนพี่แอนไม่ได้นะ
อืม
<laughs>
ถึงถึงจะอร่อยแค่ไหนเขาก็คือกินกินทีละจับ กินทีละสี่ห้าไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้แค่คิดก็ผวาแล้ว
มันจะอืด อืม
พี่แอนบอกอ่ะไม่ให้ใครลอกเลียนแบบ
ไอ้คิดก็ผวาเลยอ่ะ เย็นนี้พี่แอนสงสัยนอนหลับเลยเห็นเส้นคือเห็นเส้นอ่ะลอยไปลอยมาอยู่
พี่แอนบอกไม่ให้ใครลอกเลียนแบบ
จนกลายเป็นเด็กเส้น
ก็ยังเรากินอีกอยู่นี่เรา <chuckles>
โอ้ยหอมขนมจีน
ปัดเลยดีกว่า
ย่อยแล้วแป๊บเดียว
ขนมจีนมัน
กินนมจีนมันไม่ได้อยู่ท้องเด้
อ่า อ่ามันไม่อยู่ท้องแล้วค่อยจะต้องกิน
อืม
มันหายไปแล้วนี่
ค่อยจะต้องกินข้าวอยู่แล้ว
สูง
เรายังขาดผักเดี๋ยวเราทำขนมจีนน้ำยาทำน้ำยาเสร็จทุกคนเราก็จะไปหาผักมากินกับขนมจีนนะมันถึงจะอร่อย
ไม่ อืม
ทุ่งนาเราจะมีอะไรบ้าง ขนมจีน ใบสะระแหน่ แล้วก็ใบแมงลักใช่ไหม ผักอีตู กับ ผักอีเสริมผ่านทั้งหมดผักอีเสริม โอ้ เขียวทันตาเห็นน่ากินมากชิมอีกรอบสิ
อร่อยจังเลย
คือจริงตักทั้งหม้อนี่ก็ถ้า
ตักให้พี่แอนหน่อย
ฮะพี่แอมอร่อยมากเลยนะ
เอาลูกชิ้นปลาห้าลูกให้หน่อย
เออ ตักให้พี่แอนเลย
ฮะ
พี่แอนชิมก่อนคนแรก
ใส่ลูกชิ้นปลาไหมเอาลูกชิ้นปลาไหม
เออ นั่นแหละ
เหมือนเทวดา
ตักเลย ตักให้พี่แอนเลย พี่แอนอยากชิม
จะตักจะตักชิ้นไหนก็เสียดาย เหมือนชิ้นนี้ก็จะอร่อยเหมือนชิ้นนี้ก็จะอร่อย เอางี้กันเอาชิ้นนี้แล้วกัน สีสันสดใส
อะไรล่ะตก
เอา
นี่เหรอ สีแดงเหรอ
น้ำมันก็ต้องเปลืองไว้นะ
<chuckles> มันเปลือง
เอออะไรนั่นแหละแอนชอบเจ
จะจืดเจ ยังไงกินอย่างอื่นไม่ได้กินพริกได้อยู่
เจเหรอ เจ
ไอ้อื่นไม่เจนะพริกมันเจอยู่
นะ
เดี๋ยวแถมแถมหอมให้ดีกว่าเพื่อสีสัน
เจเรากินผักกับกินพริก
คนรวยเขากินจานเบลเลอร์อ่ะเห็นไหมคนรวยเขากินอ่ะ จานใหญ่แค่ไหนก็เขาใส่กับข้าวจี๊ดเดียวแบบกินคำนึงอะไรอย่างเงี้ย
อาหารเล็กๆอืม
ป้าถึงไม่อยากเป็นคนแบบไปกินแบบอย่างนั้นไงมันไม่อิ่ม <laughs> ป้าเคยไปเขาพาไปแบบจานเท่าแบบ จานเท่ากับถาดเนี่ยทุกคน กับข้าวเขาน่ะ จิ๊ดเดียวเอง
นิดเดียวอิ่มแล้ว
คือระดมก็หมดแล้วอ่ะแล้วว่าจะกินเลยทุกคนแต่ของเรานี่คือเป็นบ้านเลยเป็นหม้อ อร่อย
โอเค
นี่นะฮะ ชัดๆ อื้อหื
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
จริงอร่อยจริง
อ
คลิปเพียงเท่านี้นะคะ
อร่อยจริงเลย
แซ่บอีหลีค่ะ
นี่ดูดูดูตักให้ดู